มาแล้วกุ้งมาแล้ว นี่ สวยสวย สวย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนท่าใหม่ เปลี่ยนท่าตั้งกล้องใหม่แล้วจะไม่เห็นลุงนะ หลายท่าเหลือเกิน อ๋อนี่ท่าใหม่ ท่าใหม่อยู่ลพบุรี อัมพวาก็มีท่าใหม่ของลุงนี่แหละ นี่แน่ ก็ลุงว่าไงแล้ว หลุดปะโถ ลุงไปได้ยังไงเนี่ย ตัวเล็กตัวเล็ก ก็ยังดีที่ติดขึ้นมา ได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ อย่างนี้ต้องไปต้มหวาน เคยกินกันไหมกุ้งต้มหวาน มาแล้วมาแล้ว กุ้งนางกุ้งนางโอ้ไซส์สวยด้วย นี่เหลืองไอ้เหลือง ไอ้เหลือง ติดคีบหนวดเนี่ยติดหนวดมา นี่มาอีกหนึ่ง อย่าหลุดเด้ออายเขา ไหมล่ะไหมล่ะ นี่มาอีกหนึ่ง อ้าวมีตัวเฉย ดิ้นใหญ่เลย ตัวสวยด้วยนี่ มาอยู่ตรงนี้ได้เลยฮะ แม่เนี่ยตัวสวยด้วยตัวละขีดนะเนี่ย อ้าวก่อนจะถึงหมายสุดท้ายเอาหมายนี้ซะก่อน ฟุก นี่มาหลายหมายเลยนะ ได้กุ้งแค่ครึ่งโลเอง เมื่อวานหมายเดียว ได้ไปโล 4อ้าวอยู่คราวนี้อยู่ นี่นางเล็ก อยู่จนได้ หัวนี่มันเต็มเลย อ้าวติดเฉยเลย นี่ไง นี่นางเล็ก ไม่น้อยหน้าเหยื่อกุ้งฝอยได้เหมือนกัน จังหวะมันกินเนี่ยอันนี้กินเนี่ย อันนี้กิน เต็มปากเลย นี่เป็นไงเล่ามาอีกหนึ่ง สงสัยจะใช้ได้เฉพาะลุงเหน่งคนเดียวแล้วมั้งเนี่ย นี่อันนี้ตัวสวยด้วย อย่างเงี้ยสองตัวขีด เอากามหายไปกาม มาแล้ว อันนี้3ตัวขีดกว่า เนี่ยไซส์เนี้ย3ตัวขีดกว่า กล้องมันตั้งไกลหน่อย อันนี้เข้าปาก เหมือนกับมันไม่กิน ตัวเล็กติดแล้ว ถ้าติดขาปั่นแรงๆก็หลุด โอ้ติดสลายขึ้นมาด้วย ไหนดูดิ โธ่ติดหนวด เนี่ย ติดหนวดขึ้นมา พอปิดหน้ากล้องกุ้งติดเฉยเลย นาง แหมพอเก็บเบ็ดติดเฉย ย้ายละไม่รอแล้ว นี่กุ้งกิน เข้าปาก จะย้ายแล้ว เดี๋ยวย้ายไปตรงนี้ ลงร่องน้ำลึกเลย ให้มันรู้ไปหรืออาจจะดีก็ได้เอาแล้วไงหนึ่งตัว มาแล้วจ้า อาจจะดีก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม อันนี้กุ้งกินด้วยเข้าปาก มีไม่มีเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้อีกหนึ่ง นี่กุ้งกินอันนี้กุ้งกิน นี่ใสดีด้วยสวย อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม เราไม่อยากคุยเดี๋ยวหลุดขายหน้านั่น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  แม่แรงดีจัง เฮ้ยไงเล่าจนได้ อยู่น้ำลึกร่องน้ำใหญ่นี่เอง มาแล้ว นี่แน่เนี่ยคุยได้ นางนางนาง ตัวเล็กมันติดขึ้นมา กุ้ง กุ้งต้มหวาน มันเต็มหัว หลายที่แล้ว เอาซะหน่อย หลายที่แล้ว ดึงอยู่ได้ ยกนิ่มๆไม่ชอบ นี่แน่ ยกนิ่มๆไม่ชอบหลายที่แล้วดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้ย พอปิดหน้ากล้องกุ้งก็ติดซะอย่างนั้น ดีเดี๋ยวจะปิดหน้ากล้องบ่อยๆกุ้งมันชอบติดตอนปิดหน้ากล้องนี่แหละ เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่า เห็นไหมเล่าไม่ได้โม้ อันนี้กุ้งกิน เอา เอา โอ้ เดี๋ยวดิ้นมากเลยเดี๋ยวหลุดโอ้ นี่ไง นี่ไง ไม่เจอกุ้งสวยไม่เป็นไรขอให้ได้เถอะนี่อย่างนี้ก็เอาทางแบบนี้ ติด มาแล้ว จะหลุดอีกไหม ตัวสวยด้วยนะเนี่ย นี่ไงเห็นไหมตัวสวยด้วย ดูขึ้นมาใส่จะกุ้งนิ่มแน่นอนเลยเนี่ย นั่นไงว่าแล้วเชียว โอ้แต่หนีบเจ็บนะเนี่ย หนีบเลือดเลยกุ้งนิ่ม มาแล้วมาแล้ว ห้องน้ำใหญ่นี่ยังขยับออกไปได้อีกนะ ครึ่งแม่น้ำเลยอ่ะ เพราะตรงนี้กว้างมาก นี่ไง ติดหนวดขึ้นมา สงสัยต้องยุติแค่นี้ละครับ เดี๋ยวต้องลาไปก่อน กลับบ้านก่อน น้ำเริ่มลงแรงแล้ว โอเค อ้าว ก่อนจากเอาเจ้าตัวเอา น้ำเริ่มจะลงแรงแล้วอ่ะ ขอหยุดแค่นี้ก่อน ขึ้นมาโชว์สักตัวก่อน นี่ไง ใช่เลย ติดหนวดขึ้นมาอีกแล้ว กุ้งไม่ได้กิน โอเค แค่นี้ก่อนเด้อ ประมาณนี้ครับ นี้ที่ได้มา เดี๋ยวชั่งดูก่อน ลูกชั่งแล้วได้โลครึ่ง